สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่รายการ Rakoonda Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาวีซ่านะคะ ที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และโดยเฉพาะน้องๆที่ถือ เอฟ วัน วีซ่าในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คุณมีโอกาสสูงมากที่จะเปลี่ยน type นะคะ ตัวเองไปเป็นกรีนการ์ดได้นะคะ แล้วก็ได้ working permit ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเนื่องจากว่าพี่เนี่ยไปดิวกับเอเจนซี่นะคะ ก็ได้ไปรู้จักแล้วก็พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในการรีวิวเอกสารต่างๆด้วย ซึ่งอยากจะบอกว่าเอเจนซี่ทีมงานนี้น่ารักมากนะคะพี่เต้ขอขึ้นรูปไว้ก่อนเขาชื่อคุณนุ้ยนะคะ ก็ตามตามรูปเลยนะคะ คุณนุ้ยเนี่ยเขาเป็นเอเจนซี่ของเคนเนซี่นะคะ ซึ่งเป็น law เขาเรียกอะไรเป็นบริษัทเอเจนซี่ที่ดิวกับบริษัทห้างร้านของประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะแบบว่าทำวีซ่า Type อี บี ที นะคะ เป็นวีซ่าประเภทหนึ่งนะคะ ที่ทำเป็นวีซ่าประเภทที่ไม่ได้สนใจเรื่องคุณจะมีความรู้อะไรก็ตามไม่เป็นไรเลย เป็นเหมือนพวก labor อะค่ะ เป็นงานที่ไม่ค่อยมีใครทำในประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ วีซ่าประเภทนี้ เพราะฉะนั้นทีนี้บางทีคนอเมริกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะทำงานประเภท เช่นไปเฝ้า เล้าไก่อย่างเงี้ย ไปดูแลคนผู้ป่วยคนชราอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากทำกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แรงงานมันขาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีบริษัทเหล่านี้มาหาแรงงานจากต่างชาติ เพื่อที่จะเข้ามาทำงานให้กับประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ตรงนี้แหละ ซึ่งตรงนี้ ก็มีคนไทยหลายคนมาก แล้วก็น้องๆพี่นะคะ ทั้งเป็น กลุ่ม เอฟ วัน แหละ แล้วก็กลุ่มที่กำลังจะเปลี่ยนสถานะด้วย เขาบอกว่าตรงนี้เป็นประตูที่ทำให้เขาอยากได้กรีนการ์ด เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไปรีวิวข้อมูลมานะคะในการก็สนใจเหมือนกันก็อยากทำเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจริงพี่เต้จะส่งต่อบริการให้ แต่พี่ไม่สามารถจะมาเล่า process ของของขั้นตอนทั้งหมดให้หนูฟังได้ แต่โดยราคาที่พี่จะเล่าเนี่ยมันเป็น process คือพรีเมียมนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปเล่าตอนท้ายแล้วกัน แต่ทีนี้สำหรับข้อคำถามสำหรับคนที่เป็น เอฟ วัน จริงๆเนี่ยฟังคำถามนี้แล้วจะเข้าใจเลย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันใกล้ตัวพวกคุณที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้บอกไว้ก่อนใครเป็น เอฟ วัน ดูซะนะคะ เพราะว่าคุณไม่มีโอกาสที่จะไปถามใครหรือว่าข้อคำถามเนี้ยพี่ยิงสดๆเลย เพราะถ้าเกิดคุณไปถามทนาย Immigration Law คุณเสียตังค์แน่นอนนะครับ แต่อันเนี้ยทางทีมที่เรารีวิวให้เนี่ยทางเอเจนซี่ที่เขาส่งมาโดยตรงเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณจะเชื่อไม่เชื่อ แนะนำว่าให้ไปปรึกษาทนาย Immigration Law เองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถือเป็นดุลพินิจของคุณด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราพูดถูกทั้งหมด แต่เราก็รับข้อมูลเข้ามาและมาแชร์มาแบ่งปันกันในกลุ่มของเรานะคะ ซึ่งข้อคำถามมีทั้งหมด สี่ ข้อคำถามนะคะ แล้วพี่เนี่ยก็ใช้วิธีการสอบถามข้อมูลผ่านคุณนุ้ยนะคะ คุณสิริพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นเป็นผู้ประสานงานแล้วก็เป็นเอเจนซี่โดยตรงเลย คุณนุ้ยก็ส่งเมลไปหาคุณแคทเธอรีน และคุณแคทเธอรีนก็ตอบคำถามพี่เต็กมา สี่ ข้อเจ๋งมากจริงๆ แล้วยอมรับเลยว่า เออทีมงานนี้น่ารักมากนะคะ พี่ recommend เลย ถ้าเกิดคุณอยากจะทำวีซ่าประเภทนี้นะ ลองไปติดต่อดูนะคะ และอย่าลืมบอกเราด้วยนะ เพราะเราจะได้แบบเขาเรียกอะไรอะได้เครดิตไปด้วยนะ ยังไงขอนิดนึงแล้วกันนะคะ โอเคคำถามที่หนึ่งนะคะ working permit เนี่ยจะได้ก่อนการสัมภาษณ์กรีนการ์ดหรือเปล่านะคะ คุณแคทเธอรีนตอบมาว่า แน่นอนได้ก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน หลังจากที่ได้เอ่อ working permit แล้วเนี่ยเอ่อลูกค้าของของทางเอเจนซี่เนี่ยหรือคนที่มาดำเนินการเปลี่ยนเขาเรียกยื่นขอวีซ่า อี บี ที อี บี ที เนี่ยนะคะ ก็จะได้สัมภาษณ์หลังจากที่ได้ working permit ไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนน่ะประมาณนี้ไม่เกินสองเขาบอกว่าช้าสุดก็ประมาณ สาม เดือน แต่ช่วงสปริงนะคะฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีการสัมภาษณ์เลยนะ เออกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยที่ดำเนินการเปลี่ยนสถานะกับทางเอเจนซี่เจ้าเนี่ย คือทาง ยู เอส ซี เอส เนี่ยส่งกรีนการ์ดให้เลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงประการใดเราก็ไม่รู้นะเขาก็บอกเรามาแบบนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะพี่เต้ก็ถามไปต่อว่าหากเออนักเรียนที่เป็น เอฟ วัน Visa เนี่ยหรือลูกค้าเนี่ยได้รับ working permit แล้วเนี่ยแต่ยังไม่ได้รับกรีนการ์ดเนี่ยเขาสามารถหยุดเรียนได้ไหม อันนี้แน่นอนหลายๆ คนที่ถือ เอฟ วัน Visa เนี่ย คือไม่อยากเรียนนะเอาจริงๆนะคะเราก็รู้ๆกันอยู่เพราะว่าจะต้องไปเรียนหนังสือด้วยมันก็เหนื่อยเนาะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคำถามข้อนี้นะคะบางคนอยากจะใช้เวลาอยู่กับแฟนอะไรเงี้ยเราก็ whatever เราไม่รู้นะแต่ทีนี้เอ่อประเด็นก็คือว่าทางเอเจนซี่ตอบมาว่าไงบ้างเอเจนซี่บอกว่า เขาบอกว่าคุณสามารถหยุดเรียนได้เลยนะคะไม่ต้องรักษาฐานะของตนเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฟังแล้วตกใจนะแบบโอ้สุดยอดเลยอะสำหรับพี่นะ ซึ่งข้อเท็จจริงประการใดอย่างที่บอกนะ ต้องไปปรึกษาทนาย immigration law นะคะเพราะว่าทางคุณแคทเธอรีนเขาก็แนะนำว่าไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าในเมื่อเขาส่งไปส่งไปแล้ว แต่คนส่วนใหญ่นะคะเขาก็เขียนวงเล็บมาว่าแต่คนส่วนใหญ่เขาก็ยังคงศึกษาต่อนะฮะบางคนก็ใช้เทคนิคว่าพอย้ายไปอยู่รัฐนั้นตามที่ทำงานแล้วก็ไปดูย้ายโรงเรียนไปแล้วหาวันไปเรียนเพื่อจะรักษาสถานะ แต่ในขณะเดียวกันก็ควบคู่กับการทำงานไปด้วย อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ตามที่คุณแคทเธอรีนแนะนำก็คือไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นเลยนะคะ โอเค มาข้อคำถามที่สามค่ะก็บอกว่า เออในกรณีที่เขา ได้รับ working permit แล้วนะคะ แล้วหยุดเรียนเนี่ยเขาจะส่งผลกระทบอะไรกับเขาหรือเปล่านะคะก็คือสำหรับน้องๆที่มี working permit แล้ว แล้วต้องไปทำงานนะคะ แล้วก็คือหยุดเรียนเนี่ยมีจะมี impact อะไรไหมอันนี้ประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าไม่นะไม่น่าจะมีเพราะเนื่องจากว่าทางทางเอเจนซี่เนี่ยก็ได้ submit เอกสาร ไอ สี่แปดห้า ไปแล้วนะคะ แล้วก็พวกเขาสามารถเริ่มงานเริ่มทำงานได้ แล้วในขณะเดียวกันเดี๋ยวเอ่อตัว working permit เนี่ยก็เป็นตัวยืนยันแล้วว่าทางรัฐบาลนะคะ ทาง Labor ทางกรมแรงงานอนุญาตให้เขาทำงาน เพราะฉะนั้นก็คือเขาไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนหนังสืออีกต่อไปณจุดๆนั้นนะคะ อันนี้เขาเขียนอธิบายมา ทีนี้ คำถามข้อที่สี่เนี่ยเป็นคำถามกันหนึกพี่เต้ก็ถามเขาว่าก็ในเมื่อในกรณีที่ว่ากรีนการ์ดเนี่ยจะมาหลังจากที่ได้ working permit สาม เดือน ถ้า play safe เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่รู้เลยว่าเออเอเจนซี่อ่ะที่จะส่งเราไปอยู่รัฐไหน บางทีมันอาจจะอยู่ต่างรัฐกับที่โรงเรียนที่เราเรียน เป็นไปได้ไหมพี่ได้ถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ ทำแล้วอยู่สมมติพี่บ้านพี่อยู่เมริแลนด์แต่พี่ไปได้งานที่รัฐอื่นอย่างเช่นเท็กซัสอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหมคือพี่รอกรีนการ์ดก่อนได้ไหมในเมื่อมันจะมาช้า สาม เดือนอย่างเงี้ยแล้วพี่อ่ะ working permit พี่ได้มาแล้วแต่พี่ยังไม่ทำงานอย่างเงี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกเขาเขาก็คุณแคทเธอรีนก็ตอบกลับมามันเป็นไปไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าเออพอ approve ไปแล้วเนี่ยภายใน สอง เดือนเขาบอกเนี่ย ใน สอง เดือนเลยหลังจากที่ได้เอกสารเป็น working permit แล้ว ตัวคนที่ทำเรื่องเนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องไปรายงานตัวกับเจ้าเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ไปดำเนินการว่าเราได้เริ่มงานไม่ฉะนั้นเนี่ยเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาก็จะไปรายงาน ยู เอส ซี เอส ว่าคนคนนี้ไม่เห็นมาทำงานเลย และจะมาให้ฉันเอ่อ support ให้เขาเป็นเป็นสปอนเซอร์ให้เขาได้กรีนการ์ดได้ยังไงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อข้อมูลที่ทางคุณแคทเธอรีนให้มานะคะก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากนะคะสี่คำถามนี้ ทีนี้สำหรับค่าใช้จ่ายเนี่ยพี่เต้ขอขึ้นภาพนะคะก็คือเป็นภาพของเว็บไซต์นะคะแล้วก็กลุ่ม Kennedy Access Group นะคะซึ่งคุณนุ้ยเนี่ยหรือว่าคุณสิริพันธ์คุณสิริพันธ์เนี่ยเป็นคนดูแล แล้วก็เป็นคน support และพี่ก็ให้อีเมลนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างใต้นี้แล้วนะคะเป็น น้องๆทุกคนสามารถติดต่อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าอย่างที่พี่ไปคุยกับเขาเนี่ยพี่เรียกแบบ พี่บอกว่าพี่อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดทำแบบพรีเมียมเลยเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ เขาบอกว่า หนึ่ง ปีนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณที่ สองหมื่น กว่าเหรียญนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายรูปมี สอง แบบนะ สามารถผ่อนจ่ายเป็นงวดๆได้นะคะ in detail เนี่ยสำหรับคนจ่ายน้อยก็สามารถจ่ายได้ แต่พี่เลือกแบบพรีเมียมเลยว่าจะทำยังไงให้เราสามารถได้กรีนการ์ดได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคล เพราะฉะนั้นพี่เต้แนะนำว่าให้ไปคุยกับคุณนุ้ยเอง คุณนุ้ยจะให้ข้อมูลได้ดีกว่า อันนี้เรามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการรีวิวให้กับน้องๆ เพื่อที่จะเขาเรียก เริ่มมีแสงสว่างแล้วนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ถือ เอฟ วัน Visa และคนที่กำลังจะเปลี่ยนสถานะ หรือคนที่อยากจะมาวีซ่าท่องเที่ยวมาดูลาดลาดราวที่นี่ก่อนนะคะ เอฟ วัน Visa เป็นประตูนำไปสู่วีซ่าต่างๆนะคะวีซ่าท่องเที่ยวก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปทำอะไรนะคะ ก็ลองปรึกษาลองพูดคุยกันดูนะคะ หาคนที่ไว้ใจได้นะคะ และก็แนะนำว่าอย่าลืมคุยกับทนาย Immigration Law ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเรารีวิวจากประสบการณ์และก็เครือข่ายพันธมิตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าวิดีโอนี้ดีนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ และสำหรับคนที่คิดว่าวิดีโอนี้ใช่ช่วยกดแชร์ให้พี่เต็กด้วย และอย่าลืมนะคะ มีคำถามอะไร ทักเรามาได้ และสำหรับใครก็ตามที่อยากจะทำ อี บี ที นะคะ หรือว่าอยากจะคุยกับพี่เต็กนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็พอจะบอกได้นะคะ ก็ยินดีที่จะแนะนำบางส่วนได้นะคะ ส่งต่อบริการกันนะคะ แล้วมีอะไรก็มาพูดคุยกันได้ตลอดเวลา แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ